บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตะวะเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวพะทันเตติเตภิกขุภควะภวะโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสารมัทธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุรตินาปาปกังสุปีนางปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลขันตินาสอักขิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวะถังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทัตติอาสามุละโหกาลังกโลติอุตาลิงอปติวินันโตพามะโลกูปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสารมัทธายะเอ อิเมเอกาทาสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอัตโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเรียนตุสัพเพปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเรียนตุสัพเพภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเรียนตุสัพเพปุปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเรียนตุสัพเพอัตตาหาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเรียนตุติอิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพเทวาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปเลหนตุติ ลันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทิสา กตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมยทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุสัพเพเหนทิมยะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุสัพเพอุปริมยะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังไปละหันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพทักขินายะทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพเหนทิมยะทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพอุปริมยะทิสายปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะภูตาเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพเห็นที่มายะทิสายะภูตาเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปูปริมายะทิสายะภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลา เวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังไปละหันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาอภยาปชานิอภยาปชานิอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเปตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนาโตสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนาโตสัพเพเห็นทิมยะทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนาโตสัพเพอุปริมยะทิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอัพยาปชาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนาโตสัพพะปุรัตถิมยะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนาโตสัพ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพะอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพะทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายอิทธิโยทาสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพะอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุ สัพเพเห็นที่มายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอาริอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะอาริอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหาร ปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพเห็นที่มายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนันโตสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละนันโตสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปละหันโตสัพเพปัจฉิปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปริหารโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปริหารโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลา อาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุปริมยะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมยะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพเห็นทิมยะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุปริมยะทิสายะเทวาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมยะอทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุปริมยะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปเรนันโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุติ อิมิหิทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนางวัชเชตวาปาลี อปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวา อนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะปาริยาทานังวัชเชตวา อปาริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตตาโหนตุมาทุกขิตตตาติ อิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายะตีติเจโตสัพพะพยาปาทะปาริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพามวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพทาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ